สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับจากแอปดูวิดีโอจาก YouTube นะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการทำภารกิจนะครับเทคนิคที่เราจะทำเงินได้เยอะแล้วก็ได้ไวจากแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถถอนได้สูงสุดครั้งละ สองร้อย บาทนะครับผมก็ถอนเงินจากแอปนี้เป็นหลักหมื่นบาทแล้วนะครับก็เล่นมาหลายเดือนมากทุกคนเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจในส่วนการหาเงินแอปพลิเคชันนี้ สามารถที่จะมาดูวิธีการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับที่สำคัญก็คือว่าแอปนี้ไม่มีการลงทุนนะครับทำฟรีได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการหาเงินนะครับ หาเงินออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือของเรานะครับ สามารถทำได้ทุกที่ขอแค่เรามีมือถือแล้วก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะอัปเดตการถอนเงินจำนวนอยู่ที่ สองร้อย บาท เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูว่าเออมันจะได้ไปต่อหรือเปล่าในส่วนของแอปนี้นะครับยังสามารถถอนเงินได้อีกหรือไม่นะครับแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการดูวิดีโอจาก YouTube เป็นแอปเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และทำกิจกรรมภายในแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับแล้วก็ผมจะบอกเทคนิคนะครับการทำเงินหลักหมื่นในส่วนของแอปนี้ด้วยนะครับที่ผมได้รับมาไม่ใช่ว่าหลักหมื่นทำได้แค่วันเดียวเนาะต้องทำเป็นหลายเดือนมากทุกคนนะกว่าจะทำได้ตรงนี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอป GoGo Cash นะครับนี่ทุกคนเนาะแอปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดที่ประวัติการถอนเงินนะครับนี่ทุกคนเนาะก็นับอันนี้คือประวัติการถอนเงินที่ผ่านมานะครับถอนเกือบทุกวันทุกคนเนาะก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะคือ ยากมากนะคือจะบอกว่ามันยากมากทุกคนนะแต่ว่า นี่ทุกคนนะยอดถอนนะพอเห็นยอดถอนก็ยิ้มทุกคนนะเพราะว่าหลายๆคนนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินจากแอปไหนก็ตามนะครับถามว่าคุณทำทุกช่องทางทุกวิธีทางที่ วิธีวิธีวิธีที่เขาแนะนำให้เราทำอย่างเช่นอันนี้แอปนี้ก็มีวิธีการ ทำเงินหลากหลายวิธีนะครับ แล้วก็ถ้าคุณทำทั้งหมดนะครับ คุณจะมีโอกาสนะครับทำรายได้เยอะกว่านะครับ อันนี้คือเป็นรายได้อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยห้า บาท ถ้าเฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณ สองถึงสามพัน บาททุกคนนะตรงนี้ไม่ใช่ว่าก้อนเดียวได้ได้ได้ทุกวันทุกเดือนไม่ใช่เนาะมันก็เป็นยอดรวมนะครับยอดรวมการถอนเงินทั้งหมดเนาะ หลายๆเดือนนะครับเกือบปีมาแล้วในส่วนของเกือบหนึ่งปีแล้วทุกคนแต่ว่าจะเข้าหนึ่งปีแล้วในส่วนของแอปนี้ทุกคนเนาะก็เดี๋ยววันนี้วันที่ วันนี้วันที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวเราจะถอนที่อ่า วันจันทร์ที่เจ็ดตุลาคมเราจะถอนที่สองร้อยบาทนะครับผมนะ โอเค ผมเลือกการถอนเงินกันก่อนเลยนะครับ แล้วก็ถอนไปนี่ทุกคนนะ Submit Success เนาะ ก็ปกตินะครับ เงินจะเข้ามาไวมากนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ เงินก็เข้ามาไว แต่ถ้าว่าวันใดวันหนึ่งที่มันมี อ่า นี่ทุกคนเห็นไหมสองร้อย บาทเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งมีคนเล่นเยอะคนถอนเยอะในเวลานั้นก็จะเข้าช้าหน่อยทุกคนเนาะ ก็ได้รับเงินมาแล้วอัลฮัมดุลิลลาห์รุสกีสำหรับวันนี้ทุกคนเนาะ ในส่วนการหาเงินของแอปนี้ก็คือเป็นการสะสมเหรียญนะครับ ซึ่งมันมีหลายวิธีในการสะสมเหรียญตรงนี้นะครับหนึ่งก็คือการเช็คอินประจำวันตรงนี้ทุกคนนะ สองคือภารกิจประจำวันนะครับ ก็คือเป็นภารกิจเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งถ้าใครจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้เราเลือกการดาวน์โหลดนะว่าแอปไหนมีการซื้อทำการซื้อหรือฝากเงินในแอปห้ามดาวน์โหลดนะ แอปไหนมีการฝากซื้อหรือซื้อภายในแอปไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ ให้เราโหลดแอปที่ไม่มีการฝากซื้อนะครับ ของผมก็โหลดแอป เซเปโต นะครับทำสองวันนะทำภารกิจสองวัน แต่ไม่ใช่ว่าใช้เวลาสองวันสี่สิบแปดชั่วโมงไม่ใช่ทุกคนเนาะก็อันนี้ใช้ประมาณวันละห้านาทีทุกคนนะสองวันก็ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เหรียญนะครับ แต่บางแอปเราทำไปนะครับ ก็ไม่ได้เหรียญก็มีเหมือนกันนะ อันนี้คือข้อเสียของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เป็นงานดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ต่อมาก็คืองานหมุน spin ทุกคนนะ งานหมุน spin ก็จะได้เป็นเหรียญนะครับ ลุ้นรับ ห้าสิบ เหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็ สามหมื่นห้าพัน เหรียญ แล้วก็โอกาสบวกสองในการหมุน แล้วก็ลองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ของขวัญนะครับ วันนี้ก็เป็นการหมุน spin นะครับ เป็นงานหมุน spin ต่อมาคืองานเก็บเหรียญทั่วไปนี่ทุกคนเนาะ แต่ว่างานนี้มันจะได้เหรียญไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่ะ กดตรงนี้ไปมันก็จะไปสะสมที่ตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมอ่ะ แล้วก็เก็บต่อไปได้เลยตรงนี้ทุกคนนะ อ่ะ อันนี้คืองานสะสมเหรียญนะครับผมนะ ต่อมาก็คือเป็นงานตรงนี้คือมันจะเก็บเหรียญให้กับเรา ตอนนี้มันหยุดอยู่นะ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ทำภารกิจดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้เนาะ ก็ถ้าทำมันก็จะเดินแล้วก็เก็บเหรียญให้เรา แล้วก็พอเหรียญเต็มแล้วก็กดคำว่ารับเหรียญ เหรียญก็จะไปถูกสะสมตรงนี้นะครับผม ต่อมาคือเป็นงานเกี่ยวกับดูวิดีโอ เดี๋ยวเราจะเปิดการดูวิดีโอจาก YouTube เนาะ แล้วก็งานเชิญเพื่อนนะครับผมนะหรือประมาณเป็นงานแนะนำแอปพลิเคชัน เป็นการโปรโมทแอปพลิเคชันให้คนมาดาวน์โหลดให้คนรู้จักแอปพลิเคชันนี้นะครับ ต่อมาคืองานป้อนรหัสเชิญนะครับ งานนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะรหัสเชิญไว้ทางด้านซ้ายมือ คุณจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ หลังจากนั้นงานข้างล่างนี้ก็คือเป็นงานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทั้งสิ้นนะครับ อย่างเช่นแอปนี้ Candy Crush นะครับ อ่า มันจะมีให้เราฝากซื้อด้วย เราไม่ต้องโหลดมาทุกคนเนาะ เราหาแอปที่ไม่ต้องโหลด อ่า ให้หาแอปที่ไม่มีการ การ การ การเติมเงินนะครับ ผม อ่า แอปนี้ก็คลิกปุ่มด้านล่างเพื่อรับแอป แล้วก็ลงทะเบียนบัญชีใหม่ในแอป แล้วก็เปิดแอป แล้วก็ใช้แอปไม่กี่นาทีในวันพรุ่งนี้ แล้วก็รับรางวัลนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วก็แนะนำให้เราลบการติดตั้งแอปนั้นได้เลยนะครับผม ตรงนี้คือดูวิดีโอโฆษณารับไป สองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราลองมากดดูนะ เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ เมื่อก่อนไม่มีฟังก์ชันนี้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ แล้วก็ให้มันขึ้นกากบาทก่อนนะครับ พอขึ้นกากบาทแล้วก็กดปิดไปนะครับผมนะ อ่า กดปิดไปมันได้รับเหรียญหรือเปล่า มันไม่ขึ้นเหรียญทุกคนนะ เออ ไม่แน่ใจมันบั๊กหรือเปล่าในส่วนของฟังก์ชันเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ต่อมาทุกคนนั่นคือเป็นการดูวิดีโอนะครับผม ตรงนี้ก็ อ่า เลือกดูวิดีโอได้เลยนะ ผมก็ขออนุญาตค้นหาวิดีโอเมื่อคืนนะ เป็นทีมบาร์เซโลนาทุกคนนะ คือเอาชนะไป อ่า สามประตูต่อศูนย์นะครับ นี่ทุกคนนะ เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมนะ ก็อันนี้คือ stream เมื่อ สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผม ก็มันเป็นอันนี้เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะ เป็น เป็นวิดีโอที่ ที่มาจาก real time เลยทุกคนตรงนี้นะครับผมนะ ก็ผมแนะนำให้เราดูวิดีโอที่มีความยาว สาม ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ลองค้นหาที่มีความยาว สาม ชั่วโมงขึ้นไป เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้เหมือนอันนี้ สาม ชั่วโมงนะ อันนี้ สิบเอ็ด ชั่วโมงทุกคนเนาะ เพราะว่ามันมีภารกิจของการดูวิดีโอนะครับทุกคน ภารกิจแรกก็คืออันนี้ก็คือดูวิดีโอวงลูปไปนะครับ มันก็จะจับเวลาไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้จะได้เป็นคะแนนมานะครับผมนะ ส่วนอันนี้ก็ได้คะแนนเหมือนกัน แต่อันนี้คือเขาจำกัดที่ สาม ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ สอง นาทีแรกจะได้อยู่ที่ สี่ร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ สิบ นาทีต่อมาก็จะได้ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ยี่สิบ นาทีต่อมาก็ สองพัน เหรียญนะครับ สามสิบ นาทีต่อมาก็ สามพัน เหรียญ หกสิบ นาทีต่อมาก็ ห้าพัน เหรียญ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีก็จะได้อยู่ที่ แปดพัน เหรียญ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเท่ากับอยู่ที่ สาม ชั่วโมงนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ได้มา ห้าสิบสอง เหรียญทุกคนเนาะ ก็มันจับเวลาไปประมาณนี้ทุกคนนะ ก็เลยแนะนำให้เรานั้น เลือกวิดีโอที่มีความยาว สาม ชั่วโมงขึ้นไป เราจะเปิดทิ้งไว้ แนะนำให้เราเป็นวิดีโอที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรา เช่นวิดีโอเพลง พวกนี้วิดีโอ Relaxing Music นะ เหมือนประมาณว่าเราผ่อนคลายนอนหลับผ่อนคลายพวกนี้ หรือจะเป็นในส่วนของแนว สมาธิพวกนี้นะ แล้วก็เปิดไฟนะครับผมนะ ต่อมาก็เป็นเทคนิคที่เราจะทำเงินได้ไวได้เยอะนะครับ ก็คือมาที่หน้าโฮมแล้วก็มาที่รางวัลใหญ่ตรงนี้คือเทคนิคที่คุณจะได้รับเงินประมาณครั้งละ สามร้อย บาททุกคนเนาะ เทคนิคนี้ก็คือว่า เราต้องหาโอกาสเร่งนะครับ โอกาสเร่งหาได้จากไหน หาได้จากการที่เราแนะนำแอปพลิเคชันให้คนมาดาวน์โหลดแอปนั่นเองนะครับผมนะ ตรงนี้ก็ ใช้ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด โอกาสนะ ผมผมมี สิบสี่ นะ ถ้าเรามี สิบหกถึงสิบแปด โอกาสนะครับ เราก็กดคลิกเพื่อเร่งมาจะครบพอดีประมาณ สามร้อย บาทนะ เราก็สามารถกดถอนเงินได้เลยเนาะ กดถอนเงินตรงนี้เงินจะยังไม่เข้าบัญชีของ True Money Wallet เงินจะเข้าไปเงินจะไปเข้าที่บัญชีหลักนะของแอปของเรานะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดนะให้ดูนะ นี่นะครับ เงินก็จะเข้ามาอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ ตอนนี้ผมมียอดในบัญชีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท ทุกคน ห้าสิบสาม บาททุกคนเนาะ ยอดนี้ก็สามารถถอนได้นะครับ ก็คือสามารถถอนได้วันละ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็เมื่อเราทำทำภารกิจนี้สำเร็จแล้ว วันนี้สมมติว่าเราทำภารกิจตอนนี้สำเร็จเวลา สิบโมงยี่สิบสี่ นาที เราก็สามารถกดเข้าร่วมภารกิจนี้ต่อไปได้เลยทุกคนเนาะไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับ สามารถทำต่อเนื่องได้เลยในส่วนภารกิจนี้นะครับผมนะ แต่ประประเด็นก็คือว่าภารกิจนี้ต้องทำให้ มียอดคลิกตัวนี้ก็คือต้องหาโอกาสเร่งด้วยการแนะนำแอปพลิเคชันให้คนมาดาวน์โหลดนั่นเองนะถ้าเราไม่สามารถหาได้ก็จะไม่มีโอกาสที่เราจะ ทำเงินผ่านช่องทางนี้ และก็ช่องทางนี้เป็นเพียงช่องทางเดียวที่คุณจะมีโอกาสทำเงินได้เยอะแล้วก็ทำเงินได้ไวนะครับ ฉะนั้นใครที่ทราบแล้วนะไปหา ทักษะหรือวิธีการที่เราจะทำให้ คนมาดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเรานะครับผมน่าจะไปทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์มไหนก็ได้เหมือนกันเลยตรงนี้นะครับผมนะ อ่าตอนนี้ก็ได้สองเก้าสองแล้วทุกคนนะสองเก้าสามนะครับอ่านี่ทุกคนยังเหลือสองโอกาสเนาะ แล้วก็สองเก้าสี่นะครับ อ่าเราต้องหาอีกประมาณสองโอกาสนะเท่าที่ผมดูนะครับเดี๋ยวจะเป็นสองเก้าห้า แล้วก็ถ้าเราหาอีกหนึ่งโอกาสพอเราคลิกน่าจะเป็นสองเก้าหกแล้วก็หาอีกโอกาสหนึ่งนะมันจะเป็นสามบาทเลยจะกลายเป็นสามร้อยบาทพอดีต้องไปหาอีกสองโอกาสนะครับเหลือเวลาประมาณห้าสิบชั่วโมงนะซึ่งเขาจะให้เวลากับเราประมาณเจ็ดสิบสามชั่วโมงเจ็ดสิบสี่ชั่วโมงถ้าจะไม่ผิดทุกคนเนาะหรือไม่ก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงนะประมาณสามวันด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแอปนี้ก็ยังสามารถทำเงินได้เหมือนเดิมทุกคนนะใครที่สนใจ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใต้คลิปนี้นี่ทุกคนจะสำเร็จแล้วนะครับวันที่เจ็ดเดือนสิบสองพันยี่สิบสี่เวลา สิบโมงสิบแปดนาทีที่เราทำการถอนเงินไปเมื่อกี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบวิดีโอนี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้กันด้วยแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ